สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแอดมินบ้านเนินหอมพาเที่ยวพาเล่า เสียงจริงเรื่องจริง
วันนี้เราจะพาทุกท่านมาติดตามข่าวร้อนสะเทือนสังคม ที่เกิดขึ้นกลางดึกในจังหวัดปราจีนบุรี เป็นประเด็นที่คนไทยทั้งประเทศรับไม่ได้ค่ะคุณสุรชัย
ใช่แล้วครับคุณสมหลัก เวลาตี 1ของวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมา โลกออนไลน์แทบลุกเป็นไฟ หลังมีการแชร์คลิปหญิงสาวชาวกัมพูชาสองคน แสดงพฤติกรรมยั่วยุ ดูหมิ่นธงชาติไทยอย่างน่าตกใจ นี่มันคือการลบหลู่หัวใจคนไทยชัดๆ ครับ
และที่น่าแค้นใจไปกว่านั้นก็คือ ในคลิปดังกล่าว ปรากฏภาพหญิงสาวทั้งสอง ชูนิ้วกลางใส่ธงชาติไทย เต้นยั่วยวนก่อนวางธงลงกับพื้น และจงใจใช้เท้าเหยียบธงชาติ การกระทำอุกอาจเช่นนี้ สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรง ในหมู่คนไทยทั่วประเทศค่ะคุณสุรชัย นี่มันเกินไปแล้วจริง ๆ
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับคุณสมลักษณ์ และในเรื่องนี้พลตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สะทองออย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ท่านออกแถลงการณ์ชัดเจน สั่งสอบคลิปทันที ผู้เน้นย้ำว่าการกระทำแบบนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายอาญามาตรา 118 มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ต้องเอาจริงครับคุณสมลักษณ์
ใช่ค่ะ เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบทุกนิคมอุตสาหกรรมในเขตปราจีนบุรี เพื่อหาต้นตอของเหตุการณ์นี้ โดยเฉพาะบริษัท NT2C Group ที่ปรากฏในคลิป แต่กลับพบว่าไม่มีบริษัทชื่อดังกล่าวจดทะเบียนในพื้นที่ นี่มันเหมือนพยายามจะหลบหนีความผิด
แถมยังพบเสื้อกั๊กคล้ายกันในบางบริษัทก่อสร้าง แต่กลับไม่ใช่บริษัทเดียวกันแน่นอน และยังพบภาพหญิงต่างด้าวคนเดียวกัน ในเสื้อกั๊กสีเขียวพร้อมข้อความที่อาจสื่อถึงช่วงเวลาการทำงาน ระหว่างไทยและกัมพูชาในปี 2016 ถึง 2025 มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลในเรื่องนี้แน่นอนครับคุณสมลักษณ์
คุณผู้ชมคะ เราต้องย้ำให้ชัด ธงชาติไทยไม่ใช่แค่ผืนผ้า แต่คือสัญลักษณ์แห่งชาติ ศักดิ์ศรี และเอกราช การดูหมิ่นธงชาติเท่ากับดูหมิ่นหัวใจของคนไทยทั้งชาติ นี่คือสิ่งที่เราทุกคนต้องยึดมั่น
ดังนั้นผู้การจังหวัดปราจีนจึงสั่งการให้ทุกโรงพักตรวจสอบอย่างละเอียด เพื่อหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด พร้อมยืนยันว่าไม่มีคนไทยคนใดเหยียดหยามธงชาติของประเทศอื่น แล้วเราจะยอมให้ต่างด้าวมาทำกับธงของเราอย่างนี้ได้อย่างไร นี่คือเรื่องของศักดิ์ศรีและความถูกต้อง
และนี่คือเรื่องจริงที่เรานำมารายงานในวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามข่าวกับเราอย่างใกล้ชิด
และถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ด เหตุการณ์ดังแบบนี้ กดติดตาม แอดมินบ้านเนินหอมพาเที่ยวพาเล่าไว้เลยครับ